Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง วันนี้จะมาวันนี้ครับ จะมาเล่นต่อเพราะว่าไม่ได้เล่นมาหลายอาทิตย์แล้ว มาเรามาเล่นต่ออ่ะ เล่นตัวอะไรดี เล่น เขาจะเล่นอะไรนะช่างแต่งศพใช่ไหม ช่างแต่งศพกับตัวอะไรตัวนึงไม่ไม่แน่ใจมา มาคราวนี้เล่นตัวอะไรกันดี อืมเล่น เล่นต้นเรือดีกว่า มา ติ๊กถูก รอก่อน การแคสเกมไอเดนหายไปนานมาก โอเค รอก่อนนะคะ ตอนนี้เพื่อนกำลังติ๊กถูก เอิ่มคนจีนอะไรมันเป็นคนจีนหรือคนญี่ปุ่นไม่รู้เป็นมีหมอรอบนี้มีหมอ มีต้นอ่ะไม่ใช่มีนักสำรวจมีต้นเรือมี นักวาร์ปแล้วก็มี คนป่าสี่คนกำลังรอฆาตกรโอเคเรียบร้อย มาเล่นกัน ลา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  รอไปรอไป ตึนตึนตึน ด่านความทรงจำของลีโอ มันจะปั่นนะครับ บางคนถามว่าเกมไอเดนมันคืออะไรก็คือเป็นเกมที่เราจะต้องวิ่งหนีฆาตกร มันจะมีฆาตกรไล่เรา แล้วก็ต้องปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องเพื่อหนีเพื่อหาทางออก ถ้าออกได้เราก็จะชนะถ้าเราออกไม่ได้ก็จะแพ้ มันคือเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้อ๋อ หากล้อง โอเค ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าฆาตกรตัวอะไรนะครับ ไม่จิ๋วมากช่วยกัน ตั้งใจถอดรหัส อันนี้ก็คือที่มันเป็นรูปนาฬิกาก็คือแบบหายตัวเกิดสมมติว่าจะไปช่วยเพื่อนก็แบบหายตัวไปนะคะ อืม เราก็จะ เราพยายามจะทำเสียงก็คือทำเสียงฆาตกรมันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ไม่ไม่เห็นฆาตกรเลย มันไม่ไม่ถือร่มถือร่ม อืมไปช่วยกำลังตีนักบวชหญิง ตรงนี้คือเราบอกบ่งบอกว่าอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอุ้ย จะทำเสียงที่ ถ้าพยายามจะทำเสียงครับเล่นเกมนี้ เล่นมาเรื่อยๆ เกือบตาย ต้องปั่นต่อเราต้องแบบปั่นปั่นให้ครบห้าเครื่องนี้ก็ไปถอดรหัสประตูถ้าเราออกก็ชนะถ้าเกิดสมมติว่าเหลือคนสุดท้ายมันก็จะมีหลุมพอเปิดหลุมปุ๊บเราก็ จะนั่นนะ มันมีคนป่ามันมีคนป่าแถวนั้นนะ นี่นี่ อันนี้เมื่อกี้คือเสียงคือคือนั่นคือเสียงหมูป่านะ ไปช่วยเพื่อนดีไหมไปช่วยเพื่อนดีไหม รู้แบบว่าเขาจะอืม รู้แบบว่าเขาจะรู้เหมือนเขามาตรงนี้หรือเปล่า เขาไม่มาตรงนี้โอเค เขาจะปองเพื่อนตรงไหน ขอให้เพื่อนที่หลุดเถอะโอ้ยเพื่อนอย่าทำเสียงสิ อย่าหดเหรอ อย่าหดเป็นแมวเลย อันนี้เราก็ต้องแบบว่า ถ้าสมมุติว่าปั่นดีที่สุดก็คือไปปั่นกับเพื่อน ฆาตกรมาฆาตกร ฆาตกรมา เราพยายามปั่นไปให้ไม่เห็นฆาตกรแล้วก็ปั่นปั่นปั่นไปก่อนพอฆาตกรมาแล้วก็หลบถ้าฆาตกรไม่มาแล้วก็ปั่นต่อ ถ้าปั่นยิ่งปั่นเร็วยิ่งดี ไอ้รูปยิ้มนี่คือสติกเกอร์นะครับก็จะมีแบบสติกเกอร์ของแต่ละคน ด่านอื่นด่านนี้จะมี เป็นด่านนี้ด่านเดียวมันที่จะมีเอฟพีมาด่านอื่นไม่มี แบบว่าเนี่ยสมมติอันนี้แบบกดค้างแล้วปาใส่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย พอปาใส่เพื่อนเพื่อนก็จะหิมะจะขึ้นหน้าจอเป็นสีขาว <coughs> ไป <coughs> เพื่อนตีแล้ว หายตัววาร์ป เราต้องหลบเราต้องหลบ โอ้ยว่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีขอร้องฆาตกรอย่าตี เป็นตัวดำ โอ้โห น่าจะไม่รอดครับตอนนี้น่าจะไม่รอด แล้วก่อนมาไล่ตามติดเลย เพื่อนอยู่แถวนี้นะมาช่วยด้วย เราพยายามปิดไม้ไว้นะ เดี๋ยวเล่นไม้หมดนะไม้หมดนี่โห โอ้โหไม่รอดครับคุณผู้ชม ตอนนี้ไม่รอด ขอให้รอดเถอะขอให้มีเพื่อนมาช่วย มาช่วยฉันหน่อยเข้ามาช่วยเร็วมาช่วยเร็ว เข้ามาช่วยหน่อย เพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อย แล้วก็ต้องโอ้โหน้องสามคนเลย เขาเขียนว่ามาช่วยฉันหน่อย เหมือนตอนนี้จะมีนักบวชหญิง มาช่วย โอเคขอบคุณครับ โอเค มามามาฮิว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 ดิฮิวฮิวฮิวโอเคขอบคุณ อืมเปลี่ยนไว้ขอโทษแล้ว นั่นแต่ว่ายังไม่น่า มันเปลี่ยนคำได้นะคำที่จะเขียนนะ โอเคมา โอเคเพื่อนขอบคุณ เดี๋ยวนะ หาเครื่องปั่นเอาเครื่องปั่นตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมาตรงนี้มาทางนี้ก็ได้ เหลือเครื่องเดียวนะ ปั่นไปเรื่อยๆถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมเลยก็ขออภัยด้วยนะครับเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็กินข้าวปุ๊บแล้วก็มาแคสเกมเลยครับ รู้ขอโทษครับ เพื่อนขอโทษนะโอ้ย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 ถ้าสมมติมันขึ้นรูปผมมาเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าปั่น บอกเลยว่าอย่าปั่น ถ้าปั่นมันทำให้ฆาตกรรู้ที่แอบเราที่ซ่อนแอบเรา เหมือนนักสำรวจจะไปหรือเปล่า เหมือนเมื่อกี้เหมือนนักบวชหญิงเขาจะไปช่วยแต่เขาจะช่วยทันหรือเปล่า ไม่ทันครับ นักบวชหญิงช่วยไม่ทัน ปั่นต่อมีเคสตรงนี้เขาบอกว่าพบเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยถ้า เราต้องทำด้วยนะครับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เราช่วยตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็โอเค ถ้าอยากเล่นแอปมาได้นะครับ พด P ตัวเล็กนะ P O T P I N Y O หนึ่งนะครับ มาเล่นกันเยอะๆนะครับอ๋อต้องออกจากนี่ ไม่ได้ยินเสียงไหม หัวใจเต้น ขออนุญาตถอดรหัสประตูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนสอนเสร็จนะครับบ๊ายบายโอเคครับเมื่อกี้ แม่เรียกมียายเรียกครับโอเคครับ ปั่นต่อเลยครับ ปั่นต่อ เพื่อนไปไหนไม่รู้เพื่อนน่าจะออกแล้วนะ ไม่งั้นเราก็บอกอย่างเงี้ย คุณไปก่อน ไม่เราก็ไปก่อนโอเคเราไปก่อน บายบาย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมดูไว้นะมีอะไรนะ intro ใหม่ด้วยอย่าลืมดูนะครับบ๊ายบาย